มือปืนอดีตนักฆ่าฝีมือดีที่เลิกฆ่าคนเพราะเสียใจเรื่องรักเก่า แต่ดันถูกกลุ่มอิทธิพันธ์ตัวร้ายตามล่าจนต้องกลับมาลงมืออีกครั้ง ในขณะเดียวกัน เม นางเอก สาวนักข่าวที่พยายามสืบเรื่องราวของมือปืนลึกลับคนนี้ ก็ดันมาพัวพันกับเขาโดยบังเอิญ เจ้าอยู่ในที่หลบซ่อนกำลังนั่งล้างปืน พร้อมกับเสียงโทรศัพท์จากเม
เม โทรศัพท์ เจ้านายยังอยู่ไหม ฉันมีข่าวใหม่ที่อาจจะช่วยเราได้
เจ้า ถอนหายใจ ข่าวอะไรว่าเม นายอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้เลย ฉันไม่ได้อยากกลับไปอยู่ในวงการมือปืนอีก
เม หัวเราะเบาๆ นายหนีไม่พ้นหรอก เพราะคนพวกนั้นมันจะไม่ยอมปล่อยนายง่ายๆ
เจ้ายิ้มแห้งๆ ก็อย่างที่นายบอก เรื่องนี้มันไม่ง่าย และฉันก็ไม่อยากให้เธอมายุ่งมากไปนะ เจ้านั่งอยู่ในห้องพักเก่าๆ กำลังล้างปืนท่ามกลางความเงียบ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เมโทรมา
เม ในสาย เจ้าตื่นหรือยัง ฉันมีเรื่องจะเล่า
เจ้าทำหน้าเบื่อเบื่อ ตื่นอยู่ แต่ถ้าเรื่องที่จะแบ่งปันคือกินข้าวหรือยัง ฉันบอกเลยว่าไม่ต้อง กูหิวเองได้
เม หัวเราะ ไม่ใช่ ฉันได้ข่าววงในมาว่า แก๊งหมาป่าแดงกำลังจะทำอะไรบ้าๆอีกครั้ง
เจ้าขมวดคิ้ว หมาป่าแดง พวกนั้นอีกแล้วเหรอ ฉันบอกแกไปแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้
ยุ่งสิ ฉันไม่อยากเห็นนายต้องหนีเหมือนหมาตกถังข้าวสารอีก
เจ้าหัวเราะแห้งๆ นายก็เหมือนหมาฝึกหัดเลย อยากช่วยแต่ไม่ได้เรื่อง
เม ตอบทันควัน เฮ้ย อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ชอบเก็บปืนเหมือนใครบางคน อย่าลืมว่านายยังต้องพึ่งพาฉันอยู่
เจ้าถอนหายใจ ก็ได้ แต่ครั้งนี้ถ้าเธอเข้ามายุ่งแล้วเกิดเรื่องฉันจะไม่รับผิดชอบนะ
เม ยิ้มกวนๆ ฉันก็ไม่กลัวหรอก ถ้านายตาย ฉันก็ได้ข่าวเด็ดๆมาเขียนคอลัมน์ขายแล้ว
เจ้าออกไปตรวจสอบบริเวณตลาดร้างกลางเมือง ใจยังระแวงอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เมย์แอบตามมาอย่างระมัดระวัง เจ้ากระซิบกับตัวเอง หมาป่าแดงต้องไม่กล้าทำอะไรโง่ๆที่นี่ แต่ก็ไม่แน่ เมย์เดินตามเจ้าห่างๆอย่างเงียบๆ ก่อนจะพลาดเหยียบก้อนหิน ดังแกรก เจ้าหยุดหันหลังทันที ใครน่ะ แสดงตัวมา
เม ยกมือขึ้น ตอบเสียงตื่น อุ๊ย เมเอง นายอย่าเพิ่งยิงนะ
เจ้า มึงตามกูมาทำไม อยากเจอตายหรือไง
ก็เพราะกูอยากช่วยไง ไม่ใช่มาหาเรื่อง
เจ้ายิ้มเหยาะๆ ช่วยในช่วยอะไรได้ นอกจากเป็นเครื่องยิงปืนของศัตรู
เมทำท่าท้าทาย เอานะนายก็รู้ว่าฉันเจ๋งเรื่องข่าวสาร ถ้าไม่มีฉัน กูว่าแกคงอยู่ใต้ดินไปแล้ว
เจ้า จู่ๆมีเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา เจ้ารีบฉวยปืนพร้อมตั้งท่าเตรียมยิง เจ้ากระซิบ ระวัง พวกหมาป่าแดงมาแน่ๆ
เมกลั้นหายใจ พวกนั้นดูโหดชะมัด
กลุ่มชายฉกรรจ์ใส่หน้ากากลายหมาป่าแดงเดินเข้ามาในตลาด หัวหน้ากลุ่มตะโกน เจ้า มือปืนเก่าของเรา มาเจอกันให้ชัดๆดีกว่า เจ้ายิ้มเย็น พวกแกนี่ไม่เลิกตามกูจริงๆนะ
เมกระซิบ เอาไงต่อดี
เจ้า ถ้าอยากอยู่รอด เงียบๆ แล้วดูการแสดง เม ตะโกน เจ้า ทางนี้ เจ้ามองทาง เร็ว เดี๋ยวกูจัดการพวกนี้เอง เจ้าแลกหมัดกับหัวหน้ากลุ่มหมาป่าแดงอย่างดุเดือด และใช้เทคนิคการต่อสู้ปิดฉากศัตรูทีละคน หัวหน้ากลุ่มระหว่างล้มลง แก ยังไม่จบ หมาป่าแดงจะกลับมา เจ้ายิ้มเจ้าเล่ห์เอาไว้รอดู ถ้าแกยังไม่ตาย หลังจบฉากแอคชั่น เมเดินเข้าไปใกล้เจ้าอย่างห่วงใย
เมพูดเบาๆ นายยังเจ็บอยู่ไหม
เจ้าขำขำ ไม่เป็นไร นายก็ระวังตัวด้วยนะ ถ้าจะช่วยก็ช่วยแบบนี้แหละ
โอเค ครั้งหน้าจะไม่ทำให้เจ้าเสี่ยงเกินไป
เจ้าและเมนั่งคุยกันในที่ปลอดภัย เห็นเจ้าเริ่มเปิดใจมากขึ้น เมก้มมองเจ้า เจ้า นายเล่าให้ฉันฟังได้ไหม ว่าทำไมถึงเลิกเป็นมือปืน แล้วทำไมถึงโดนตามล่าขนาดนี้ เจ้าถอนหายใจยาว เรื่องมันยาว แต่สั้นๆ คือ ฉันเคยทำงานให้กับกลุ่มอิทธิพลเก่า พวกเขาใช้ฉันเป็นเครื่องมือ จนฉันเสียคนที่รักไป
เม ดวงตาเปลี่ยนเป็นจริงจัง นั่นแหละ เหตุผลที่นายไม่อยากกลับไปยุ่งกับเรื่องนี้สินะ
เจ้าพยักหน้า ใช่ ฉันไม่อยากให้ใครต้องเจ็บปวดแบบฉันอีก เสียงมือถือเจ้าโทรเข้ามา เขามองหน้ากับเมย์ก่อนจะรับสาย เจ้าเสียงนิ่ง พูดมา เสียงลึกลับในโทรศัพท์ เจ้า อย่าคิดหนีอีก เรารู้ทุกฝีก้าวนาย
เม กระซิบ ใคร
เจ้าสบตาเม หัวหน้าแก๊งหมาป่าแดง คนนี้แหละที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ความรู้สึกของทั้งคู่ทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้น แต่เมยิ้มมุกนิดๆเพื่อคลายเครียด
เม ดูเหมือนนายยังไม่ได้กลับบ้านนะเจ้า มือปืนพระการ
เจ้ายิ้มขำๆ ถ้านายจะเรียกแบบนั้นก็คงต้องเตรียมปืนให้พร้อมแล้วล่ะ เจ้าและเมย์วางแผนเตรียมเผชิญหน้ากับแก๊งหมาป่าแดงที่ซ่อนตัวอยู่ในตึกเก่าใจกลางเมือง เมย์เช็คอาวุธอย่างประหม่า นายว่าเราจะเอาชนะพวกมันได้จริงเหรอ ฉันไม่อยากตกเป็นเป้านายอีกแล้วนะ เจ้ายิ้มมุมปาก ใจเย็นก่อนเม ถ้าเราไม่ลอง นายก็ไม่มีทางรู้ไง
เม ยิ้มกวนๆ ฟังดูเหมือนนายแค่จะหาคนตายเป็นเพื่อนเท่านั้นแหละ
จ้าหัวเราะ งั้นก็ถือว่านายเป็นเพื่อนตายของฉันแล้วกัน ขณะเดินเข้าไปในตึก พวกหมาป่าแดงโผล่ออกมาเป็นสิบ เจ้ายิงปืนคุมพื้นที่ เมวิ่งหนีและสอดส่องหาทางออก หัวหน้ากลุ่มหมาป่าแดงตะโกน มึงไม่มีทางหนีไปไหนได้อีกแล้วเจ้า เจ้ายิงปืนพร้อมตอบ มาลองดูสิว่าฉันยังคมอยู่แค่ไหน ระหว่างสู้ เมโดนตัวร้ายล้อมไว้ เจ้าเห็นรีบยิงเข้ามาช่วยทันที
เม เหนื่อยและตื่นเต้น เจ้า ฉันคิดว่าเราจะตายด้วยกันจริงๆซะแล้ว
จ้า ยิ้ม ถ้านายจะคิดแบบนั้น นายต้องรู้ว่าฉันไม่ปล่อยให้ใครตายง่ายๆหรอก หลังผ่านการต่อสู้ เมและเจ้านั่งพักเหนื่อยพร้อมบทสนทนาโรแมนติกเบา
เม กัดริมฝีปาก รู้ไหม บางทีฉันก็ชอบที่ได้เสี่ยงตายกับนายแบบนี้
ๆ จ้า ยิ้มเขิน กูว่าแกบ้าแล้วล่ะเม
เม เอาน่ะ ถ้าฉันไม่บ้า นายก็ไม่ใช่พระเอกมือปืนที่น่าสนใจนี่นะ
เจ้าและเมหลบอยู่ในที่ปลอดภัยหลังจากการต่อสู้ครั้งล่าสุด เมเริ่มถามคำถามที่ลึกซึ้งขึ้น
เม เสียงสั่นนิดๆ เจ้า นายเคยบอกว่าทำงานให้แก๊งอิทธิพลเก่า มันคือใครกันแน่
เจ้าเงียบไปชั่วครู่ก่อนพูด หัวหน้าพวกนั้นคือปืนดำ คนที่ฉันเคยไว้ใจที่สุด แต่เขาก็ทรยศฉัน
เม ตาโต ทรยศ นั่นมันแรงมากนะ
เจ้าพยักหน้า ใช่ เขาคือคนที่ส่งมือปืนมาล่าฉันเอง
เม พยายามเข้าไปปลอบใจเจ้า แต่เจ้ายังมีบาดแผลในใจที่ฝังลึก เม จับมือเจ้า นายไม่ต้องเผชิญคนเดียว ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ
เจ้ามองเมนิ่งๆ ก่อนจะยิ้มแห้งๆ ขอบใจนะเม ถ้าไม่มีนาย ตอนนี้กูอาจไม่อยู่แล้ว กลุ่มตัวร้ายตัวจริงกำลังวางแผนใหญ่ครั้งต่อไป ปืนดำ เย็นชา มือปืนเจ้า เขาต้องตายให้ได้ก่อนที่แผนของเราจะล้มเหลว ลูกน้อง แล้วนางสาวนักข่าวนั่นด้วยหรือครับ ปืนดำ ยิ้มอย่างเหี้ยมโหด ถ้าเธอเป็นปัญหาก็จัดการได้เหมือนกัน เจ้าและเมเตรียมลุยเข้าไปในฐานที่มั่นของปืนดำเพื่อหยุดแผนร้าย แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความรู้สึกที่ซับซ้อนในใจทั้งคู่
เม กัดริมฝีปาก nervously นายแน่ใจนะว่าจะไปคนเดียว ฉันไม่ปล่อยนายไว้กับพวกนั้นเด็ดขาด
เจ้าทำหน้าเคร่งเครียด แต่แอบยิ้มเล็กๆ ถ้าเธอไปด้วยก็คงยิ่งเพิ่มโอกาสรอดซะมากกว่า แต่ก็อย่ามายุ่งกับปืนของฉันล่ะ
เม แกล้งทำเสียงเหยาะแหย่ เอ้า ฉันไม่ใช่เด็กเลี้ยงหมา ไม่ต้องมาห่วง
เจ้าหัวเราะเบาๆ งั้นก็ไปด้วยกัน มือปืนพระกาศกับนักข่าวจอมกวนแห่งยุค ตึกที่ซ่อนตัวปืนดำเริ่มขึ้น เจ้าและเมย์ลอบเข้ามาอย่างเงียบๆ แต่ดันโดนซุ่มยิงจากลูกน้องปืนดำ
เมย์ตกใจ โอ๊ย นาย ซุ่มยิงตรงนี้
เจ้าหยิบปืนพร้อมยิงตอบโต้ เงียบ ตามฉันมา กลางการต่อสู้ เมย์พลาดถูกโจมตี เจ้ารีบวิ่งเข้าปกป้องทันที เจ้าตะโกน เมย์อย่าขยับ
เมย์เจ็บแต่ยังหัวเราะแซว ถ้าไม่ขยับก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่นะ นายก็รู้ว่าฉันเป็นนักข่าวไม่ใช่เหยื่อ
เจ้ายิ้มมุมปาก ใช่ นายเป็นเหยื่อที่ดื้อรั้นที่สุดที่ฉันเคยเจอ
จากที่จัดการศัตรูได้ เจ้าและเมย์นั่งพักหายใจหอบ เมย์มองหน้าเจ้าอย่างจริงจัง รู้ไหม ฉันกลัวนะที่จะเสียนายไป
เจ้าจ้องตาเมก่อนพูดเสียงเบา ฉันก็กลัวเหมือนกัน แต่ถ้าเรายังอยู่ด้วยกัน ไม่มีอะไรที่เราจะเอาชนะไม่ได้ เจ้าและเมย์บุกเข้าไปในห้องทำงานของปืนดำ พบกับศัตรูตัวจริงที่รออยู่แล้ว
ปืนดำยิ้มเย็น
เจ้าคิดว่ามาแค่สองคนจะเปลี่ยนแผนฉันได้จริงเหรอ
เจ้าไม่หวั่น วันนี้ฉันไม่หยุดนาย ไม่ใช่มาเจรจา เม ยืนข้างเจ้าอย่างมั่นใจ และถ้านายคิดจะทำร้ายเจ้า ฉันจะเป็นคนที่เปิดโปงเรื่องนี้ทั้งหมดเอง
ปืนดำสั่งลูกน้องบุกเข้าต่อสู้ เจ้าและเมย์ร่วมมือกันยิงปะทะอย่างดุเดือด
เจ้าตะโกน
เมย์ระวังด้านซ้าย
เมยิงตอบ รู้แล้วไม่ต้องกังวล ฉันไม่ใช่เด็กน้อย
เจ้าหัวเราะ แต่อย่าลืมว่านายยังเด็กน้อยในเรื่องนี้อยู่ดี ช่วงพักระหว่างรบ เมย์หันมามองเจ้าอย่างอ่อนโยน
เม นายรู้ไหม เวลาที่เราเจอหน้ากันแบบนี้ ฉันรู้สึกปลอดภัย
เจ้ายิ้มแหย่ กูไม่เคยคิดว่าจะมีใครทำให้กูรู้สึกแบบนี้ได้ ทั้งสองร่วมมือกันกำจัดปืนดำและทีม ก่อนจะออกมาจากที่เกิดเหตุ ท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องลงมา หลังจากล้างแค้นปืนดำสำเร็จ เจ้าและเมย์ยืนมองวิวเมืองยามพระอาทิตย์ตกดิน
เมถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮ้ย ก็จบแล้วนะเจ้า
เจ้ามองฟ้าก่อนหันมองเมย์ใช่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การล้างแค้น แต่คือการได้อยู่กับคนที่เราไว้ใจ
เม ยืนเบาๆ แล้วนายจะไว้ใจฉันไหม
จ้าจับมือเมย์แน่น ไว้ใจ และรัก เม
ยิ้มเขินก่อนจะกอดเจ้าเบาๆ ท่ามกลางสายลมเย็น เม พูดติดตลก ถ้าเราเจอกันอีกครั้ง ฉันจะไม่หนีหรอกนะ มือปืนพระการ
จ้ายิ้มกว้าง งั้นคราวหน้าเรามาเป็นทีมกันเต็มตัวเลยดีกว่า บทสรุปเรื่องมือปืนพระการ เจ้ามือปืนพระการ อดีตมือปืนผู้มีอดีตแสนเจ็บปวด ต้องกลับมาสู้กับอดีตและแก๊งอิทธิพล หมาป่าแดง และหัวหน้าแก๊งสุดโหด ปืนดำ ที่เคยเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุด เพื่อปกป้องคนที่เขารัก และรักษาความยุติธรรม ในโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย เมย์นักข่าวสาวจอมกวน ผู้ไม่กลัวอันตราย ได้เข้ามาช่วยเจ้าไม่ใช่แค่ในสนามรบ แต่ยังช่วยเยียวยาแผลใจของเขาทำให้ทั้งสองคนได้ค้นพบความรักที่แท้จริง ท่ามกลางสงคราม และความไม่แน่นอนของชีวิต หลังจากการต่อสู้และเผชิญหน้ากับศัตรูสุดโหด ทั้งคู่ได้เดินออกมาจากความมืดมิดของอดีต สู่แสงสว่างของอนาคต โดยมีความรักและความไว้วางใจเป็นแรงผลักดันสำคัญ
แล้วเจอกันใหม่ครับ